You make me feel so.
ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปังปัง Channel กันอีกแล้วนะผมเพื่อนนะมาวันนี้เราก็มาลุยกันที่เกมไฮโลไทยแล้วกันอ่ะไฮโลพื้นบ้านเนาะเพื่อนเนาะมาวันนี้ก็เอาทุนเข้ามาอยู่ห้าร้อยผมนะ มาเล่นทุนน้อยๆให้เพื่อนได้ดูกันสักหน่อยแล้วกันในรอบนี้เนาะมาวันนี้ผมก็มาอยู่กันที่ค่าย UFAM ยี่สิบหกครับผมหรือ UFAM UFAM สองหกเนาะเพื่อนเนาะมาก็มาลุยกันที่ เกมไฮโลไทยแล้วกันนะกับทุนห้าร้อยผมนะกับห้องธรรมดาผมห้องทั่วไปแล้วกันเนาะห้องธรรมดาแล้วกันห้อง bet สิบบาทเนาะ มาวันนี้ก็จะมาลองเทคนิคทุนห้าร้อยแล้วกันอ่าทุนห้าร้อยแล้วกันจะไม่เล่นทุนเยอะผมนะวันนี้จะมาลอง เล่นให้เพื่อนได้ดูว่า ทุนน้อยควรจะเล่นแบบไหนถึงจะได้กำไรนะเพื่อนๆนะอ่ะ ผมก็จะลงไปที่สูงนะเพื่อนลงไปที่สูงสักห้าสิบก็แทงตาละร้อยเพื่อนแทงตาละร้อยสูงห้าสิบแล้วที่เหลือก็
สี่ หก หก
ปัดเศษไปลงไปลงเลยลงตัวโต๊ดแล้ว จิ้มละสิบบาทนะเพื่อนเนาะอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะ รอบแรกก็ออกสูงก็ถือว่าบวกมา ร้อยกว่าบาทครับผมบวกมาร้อยแปดสิบบาทเนาะอ่ะก็ถือว่า ไม่ขาดทุนนะผมไม่ขาดทุนเนาะอ่ะ ก็ถือว่าเรา ตอนนี้ก็จะมาเล่นแบบเทคนิคสไตล์แบบ เล่นแบบเน้นๆนะเพื่อนนะเน้นๆตัวที่เราแม่นๆแล้วกันแต่ ต้องไปเออเราต้องไปลงฝั่งที่มันที่ว่าเราจะออกสูงต่ำนะเพื่อนนะอ่ะเราเราต้องไปลงหนักๆไอ้ตัวนั้นนะอ่า เรียกว่าอะไรไปลงเต็งอ่าแทงเต็งสูงก็ต่ำให้หนักๆแล้วที่เหลือแล้วก็กระจาย ปัดเศษปัดเศษไปลงนะเพื่อนๆนะอ่ะแล้วผมรอบนี้ผมก็มั่นใจว่าสูงจะมาผมผมก็ใส่ไปที่สี่ห้าหกก็พวกตามสูงนะหน้าสูงนะเพื่อนนะ ห้าเอี่ยวอ่ะหกมาสวยไปรอดไปผมนะอ่ะ
หนึ่ง
รอดไปผมก็บวกมาอีกแล้วผมนะบวกมาเท่าไหร่รอบนี้
ห้าหก
บวกมาเท่าไหร่อ่ะบวกมาแปดสิบบาทผมนะอ่ะ ก็ถือว่าโอเคผมโอเคไป โอเคครับโอเคอยู่ก็ถือว่าเล่นแบบนี้ก็เป็นการ save ทั้งทุนแล้วก็ save ทั้งกำไรนะเพื่อนนะ เราจะมาเล่นให้เพื่อนนะดู เทคนิคการเล่นแล้วกันอ่ะเทคนิคการเล่นการลงเงินอ่ะเทคนิคการลงเงินหรือการเล่นนะผมนะ มารอบนี้ผมก็จะไปหน้าต่ำนะเพื่อนนะ เพราะว่า จากที่สถิติมันออกไอ้ตารางด้านล่างเพื่อนมันสูงมันจะมาสี่ไอ้ห้าตาใช่ไหมแล้วมันจะตัดไปต่ำใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวผมขอลองตัดไปต่ำดูแล้วกันเนาะอ่ะขอตัดไปหน้าต่ำดูแล้วกัน ก็จะผมจะกันสิบเอ็ดไฮโลไว้สักหน่อยแล้วกัน กันพลาดกันพลาดครับผมกันพลาดเผื่อมันจะออกครับผมรอบนี้ ห้าสองสวยโอ้ห้าสองหก
สองห้า
ก็ยังไปหน้าสูงอยู่นะเพื่อนนะมันยังไม่ตัดมาให้หน้าต่ำนะ
หก
ยังไม่ตัดนะครับผมนะ เล่นได้เพื่อนเล่นได้ต้องเล่นอย่างมีสตินะทุบก็ทุบได้ครับผมแต่พยายามระมัดระวังด้วยแล้วกันเวลาไม้ทุบนะอ่าเวลาไม้ทุบถ้าเรามั่นใจมันอาจจะไม่เข้าได้นะผมแต่ก็พยายามเดินเงินให้แบบอยู่สม่ำเสมอแล้วกันพยายามเดินเงินให้อยู่เท่าเดิมแล้วกันเนาะ อ่าสำหรับรอบนี้ผมขอตามไปต่ำแล้วผมขอทบสักหน่อยแล้วกันเพราะว่าผมมั่นใจว่ายังไงมันต้องตัดมาต่ำนะเพื่อนนะอ่ะ ว่ายังไงมันต้องผมมั่นใจว่ามันต้องตัดมาต่ำนะ เดี๋ยวรอบนี้แล้วผม ขอทบไป สักครั้งแล้วกันนะขอโทษไปครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ มา ขอหน้าต่ำมาหน่อยแล้วกันมา สี่เอี่ยวสวย สี่เอี่ยวห้าเอี่ยวโอ้โหสวยครับผมนะ
หนึ่ง สี
ได้แค่สี่เอี่ยวนะเพื่อนนะเสียดายนะ
่ห้า
เสียดายไม่ออกสามเอี่ยวนะถ้าสามเอี่ยวสี่เอี่ยวเนี่ยก็ถือว่ารับเละเพื่อนนะโดนเต็มเต็มนะเพื่อนนะบอกเลยโดนเต็มเต็ม <coughs> มาก็ยังได้กำไรอยู่เท่าไหร่สองร้อยสองร้อยแปดสิบนะเพื่อนนะก็ยังได้กำไรอยู่สองร้อยแปดสิบครับผมตอนนี้เนาะทุนห้าร้อยเล่นยังไงให้บวกครับผมนะก็มาดูเทคนิคในคลิปนี้ได้เลยนะผมนะอ่ะหรือใครมีเทคนิคเด็ดๆกว่านี้อ่ะใครมีเทคนิคเด็ดๆกว่านี้กว่าที่ผมเล่นในตอนนี้เนาะ ก็เม้นมาบอกได้เพื่อนๆนะเม้นมาบอกได้หรืออยากให้ผมลองเล่นหน้าไหนอ่ะหรืออยากผมลองเล่นหน้าไหนกี่ตาอ่ะเม้นมาบอกได้ผมผมก็จะลองเล่นให้เพื่อนได้ดูแล้วกันเนาะอ่ะ จะลองเล่นให้เพื่อนได้ดูนะครับผมมา เดี๋ยวรอบนี้ผมขอตัดไปสูงแล้วกันเนาะอ่ะเราตัดไปสูงกันดูโอ้โหสองสองหมดสิทธิ์เลยครับผมนะ โหตองสอง
สอง
<laughs> ตองสองครับผมเจ้ามือกินเรียบครับผมแบบเนี้ยอ่ะถ้าออกมาลูกตองเนี่ยเจ้ามือกินเรียบเลย
สอง สอง
เจ้ามือบอกหน้ายิ้มเลยนะเพื่อนนะอ่ะเจ้ามือหน้ายิ้มบานแล้วผมถ้าออกมาลูกตองนะ โอ้โห <coughs> ถ้าคนไม่เน้นเต็งต่ำกับสูงอย่างเดียวเนี่ยก็ต้องต้องต้องเสียใจด้วยนะเพื่อนนะอ่ะ ต้องเสียใจด้วยนะถ้าคนที่ชอบหวานอ่ะก็เรียกอะไรลูกหวานลูกหวานใช่ไหมอ่ะ มาแล้วผมก็จะตามไปหน้าสูงต่อนะเพื่อนนะใส่หน้าเดิมผมนะใส่หน้าเดิมไป ไม่มั่นใจอ๋อ <coughs> เปลี่ยนครับผมเปลี่ยนเปลี่ยนยกเลิกผมว่าติดไฮโลไว้ไงเมื่อกี้เราเอาไฮโลออกแล้วกัน อย่าบอกนะผมยกเลิกไฮโลสิบเอ็ดไฮโลเพิ่มเนี่ยออกสิบเอ็ดไฮโลเฉย อันนี้ก็ไม่เอานะ สามเอียว โอ้โห
สามสี
สี่สี่สี่โอ้นั่นไงสิบเอ็ดไฮโล่ว่าแล้วไง
สี่
ว่าแล้วไงเพื่อน ไม่น่าโยกเงินออกเลย อือ ตอนนี้เราก็ยัง ได้กำไรอยู่แหละได้กำไรอยู่ได้นิดๆหน่อยๆนะเพื่อนนะก็ถือว่ายังได้อยู่นะเพื่อนเนาะ มาเดี๋ยวไปต่อสักหน่อยแล้วกันมาเดี๋ยวตามหน้าสูงครับผมนะ มาเดี๋ยวตามหน้าสูงมา เพราะว่าแต้มมัน มาเหมือนมันจะมาหน้าสูงแต้มสามสี่สี่นะเพื่อนนะเดี๋ยวผมขอจะลองตามไปหน้าสูงดูสักหน่อยแล้วกันอันนี้ตามความคิดผมนะ นี่ตามความคิดผมว่ามันน่าจะฝัดมาแต้มสูงๆนะเพื่อนนะมาเดี๋ยวลองมาวัดใจกันดูอีกสักรอบแล้วกัน มาไหมหกสวย อ้าวหกห้าสามสวยผมนะ
สาม
หกห้าสามสวยผมนะเอามา
ห้าหก
ไม่ได้ใส่สามสูงนะเสียดายคูณแปดด้วยสามสูงอ่ะ ก็ไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรครับผมเราก็รอบนี้ก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูแบบ เล่นยังไงให้บวกนะเพื่อนนะอ่ะเล่นยังไงให้บวกให้ได้ถอนให้ได้กำไรอ่ะ <coughs> จะได้มากได้น้อยก็ยังไม่รู้กันนะเพื่อนนะ จะได้มากได้น้อยหรือยังไงผมก็ยังไม่รู้นะก็จะเล่นๆให้เพื่อนๆได้ดูไปก่อนแล้วกัน แต่ผมจะพยายามรอบนี้จะพยายาม save ทุนไว้ให้ได้มากที่สุดนะเพื่อนจะ save ทุนไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับผมนะ <coughs> มาก็ยังอยู่ที่หน้าสูงนะผมรอบนี้นะ ว่ามัน มันน่าจะไม่ หลอกผมไปต่ำหรอกมั้ง อ่ะรอบนี้ผมขอ ยัดไปที่พวก ห้าสูงสามสูงสี่สูงเท่าไหร่กัน โอ้โห
หนึ่ง
ต่ำจริงๆเพื่อน่
สี ห้า
แต่ก็ยังดีเรามีตัวติดอยู่ครับผมมีมีตัวติดอยู่อ่ะก็ลบไปแปดสิบบาทนะอ่ะ ก็ถือว่าโอเคไปโอเคไปถือว่าไม่ได้ลบหมดหน้าตักนะก็พอมีตัวอะไรเขาเรียกตัวหารตัวหารนะไหมตัวหารช่วยลบเนาะ มาแล้วก็ยังอยู่กำไรอยู่ที่ เท่าไหร่สองร้อยหกสิบครับผมกำไรอยู่ที่สองร้อยหกสิบ พอรีบไปต่อดีเพื่อน อ่ะผมว่าพอดีกว่าผมเน้นกำไรเพื่อนมาเล่นให้เพื่อนได้ดูเน้นกำไรก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาเล่นช็อตใหญ่ๆก่อนนะเพื่อนเนาะอ่ะรอบนี้ผมขอตัวพอก่อนแล้วกันถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยกันเนาะครับเนาะ ไปแล้วครับสวัสดีครับผม